ตกลงเห็นท่าจะใช่แล้ว เหตุการณ์6ศพที่โรงแรมหรูราชประสงค์ ผู้ตายหมายเลข5เชอรีนน้องไบรท์
ค่ะหมายเลข5คือผู้ต้องสงสัยว่าเป็นผู้วางยาเพราะว่าอย่างที่บอกก็ต้องเป็น1ใน6คนนี่แหละค่ะที่เป็นคนทำตำรวจไล่เลียงวงจรปิดเรียบร้อยแล้ว
งวดเข้ามาทุกทีตรงที่ข้อที่1ตำรวจตรวจสอบกระเป๋าเดินทางของทั้ง6คนในกระเป๋าเดินทางของเชอรีนคนนี้เนี่ยน้องไบรท์ซึ่งเป็นคนเวียดนามสัญชาติอเมริกัน ปรากฏ คนคนนี้เนี่ยตามท้องเรื่อง เป็นคนมอบหมายให้ผู้เสียชีวิตหมายเลข2เป็นหญิงชาวเวียดนาม
เป็นนายหน้าค่ะ
ให้ไปชักชวนสองสามีภรรยา
หมายเลข1กับหมายเลข6เนี่ยค่ะให้มาร่วมลงทุนไปก่อสร้างโรงพยาบาลที่ญี่ปุ่น
เพราะเขามีประสบการณ์ลงทำเกี่ยวกับถนนทางในเวียดนามอยู่
จ่ายเงินไปแล้ว คือเป็นคนมีฐานะเป็นสองสามีภรรยาที่มีฐานะถูกชวนลงทุนเนี่ย10 ล้านบาทโดยที่มีหมายเลข2เนี่ยเป็นนายหน้าและหมายเลข5คือเชอรีนผู้ต้องสงสัยเนี่ยคือคนที่อ้างว่าเอาเงินไปลงทุน
อีก2คนเนี่ยท่านผู้ชม คาดว่าน่าจะเป็นกรณีของ คนที่จะถูกชวนมาลงทุนเหมือนกัน
ค่ะ
หรือเปล่า
ก็มีช่างแต่งหน้าท่านหนึ่งอายุ37ปี
และอีกคนหนึ่งเนี่ย
เป็นคนสัญชาติอเมริกันแบบเดียวกันกับเชอรีนะคะชื่อฮุงดังวาน
ท่านผู้ชม ทั้งนี้ทั้งนั้น คือ สองสามีภรรยาที่ถูกชวนไปลงทุนสร้างโรงพยาบาลในญี่ปุ่นทวงเงินมาหลายทีประมาณ10 ล้าน
ค่ะ
เชอรินชอง ผ่านทางนายหน้าซึ่งก็หมายถึงหมายเลข2ที่เหงียนเฟืองลาน ก็นัดหมายมาเคลียร์เดิมจะไปเคลียร์ญี่ปุ่น แต่ติดเรื่องวีซ่าเลยมาเคลียร์ที่ประเทศไทยแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์6 ศพนี่ที่มาที่ไป เมื่อวานนี้ที่ตำรวจพบเพิ่มเติมคือกระเป๋าเดินทางของคนอื่นเนี่ยปกติ แต่ของเชอรีนเนี่ยเป็นยังไงน้องไบรท์
มีซองพลาสติกขนาดเล็กซึ่งภายในเนี่ยบรรจุเกล็ดสีขาวซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเดินทางของเธอค่ะซึ่งลักษณะเบื้องต้นถ้าดูด้วยตาเนี่ยมันตรงกับสารไซยาไนด์ชนิดเกล็ดนะคะที่แพทย์นิติเวชระบุว่าทั้ง6ท่านเสียชีวิตจากสารโพแทสเซียมไซยาไนด์
คือมันมีลักษณะเป็นเกล็ด แต่ต้องตรวจพิสูจน์ก่อนไม่ใช่ไซยาไนด์ไหมเป็นเกล็ดเหมือนกับไซยาไนด์
มีลักษณะเหมือนกัน ส่งให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตรวจเพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นไซยาไนด์หรือไม่ซึ่งถ้าใช่เนี่ยก็แน่นอนระบุได้เลยว่าใครเป็นคนวางยาสังหารหมู่ในครั้งนี้
คือถ้าใช่ก็แทบจะปิดคดีเลย
ก็คือเชอรีนนั่นแหละค่ะ
ถูกไหมเพราะเจอในกระเป๋าเชอรีน
สำนวนคดีมันก็จะสมบูรณ์ค่ะ
สำนวนมันจะสมบูรณ์ รวมถึงประเด็นต่อมาอันนี้ยังเสียยังไม่สมบูรณ์นะ เอา ไซยาไนด์มาจากไหน คือไซยาไนด์แน่ๆ 100% แล้ว
ค่ะ
เพราะพบในกากับถ้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในร่างกายของคนตายทั้ง6คน
ค่ะ
แต่เอามาจากไหน นำเข้ามาติดตัวมา หรือมาซื้อหาในประเทศไทย อันนี้ยังต้องดำเนินการอยู่ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
อันนี้อีกข้อหนึ่ง
ซึ่งมันเป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะนำเข้ามาเนี่ยเนื่องจากว่ามันไม่ใช่ยาเสพติดดังนั้นก็ตรวจไม่เจออยู่แล้วที่สนามบินอันนี้ท่านรองผบชน.บอกกับ2ก็คือมาสั่งในประเทศไทยก็มีโอกาสเป็นไปได้เป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลย
อ่ะข้อต่อมาอีกน้องไบร์ทมีอะไรเพิ่มเติมกรณีนี้
เรื่องยางูหมายเลข7อะค่ะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวคือมันเป็นเหมือนยาบำรุงอย่างที่เราบอกไปที่นิยมกันในกลุ่มชาวเวียดนามและที่เรียกเป็นหมายเลข1 2 3 4 5 6 7เนี่ยเพราะว่ามันมีสีที่หลากหลายแล้วก็เชื่อชาวเวียดนามเขาเชื่อว่าเป็นยาสมุนไพรที่มีสรรพคุณบำรุงร่างกายเนี่ยค่ะอย่างมีนักข่าวของเราได้คุยกับแหล่งข่าวที่เป็นชาวเวียดนามบอกยางูเนี่ยมีชื่อเสียงที่เวียดนามมากแล้วมันหาได้ที่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ
ขับพิษ อืม อืม
อย่างมีอาการแก้ปวดหลังสมมติปวดหลังมันมีสูตรแก้ปวดหลังลองเอาให้กินปรากฏโอ้อาการดีขึ้นทีนี้ราคาถามว่าแพงไปไหม 11,000 บาทนะคะ
แพงไปไหม
ไม่แพงไปค่ะเพราะว่าปกติก็อยู่ที่ราวๆนี้อยู่แล้ว 9,000 กว่า
และอาจจะให้ค่าคนซื้อ
สมมุติถ้าให้ไป ใช่ให้ค่าให้ทิปไปหรือให้ค่านายหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแล้วที่สั่งผ่านไกด์ เนี่ยตำรวจเรียกสอบแล้ว
ใช่ค่ะ
ไกด์ก็ไปบอกกับไทเกอร์อีกทีหนึ่งไทเกอร์แล้วเอามาส่งยางูให้เนี่ยไทเกอร์เจอหรือยัง
มีคนชื่อไทเกอร์ ค่ะ เจอแล้วค่ะชุดสืบสวนแกะรอยไปเจอไทเกอร์ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งย่านรัชดาซอย 3ก็ไทเกอร์กำลังถูกสอบปากคำอย่างละเอียดอยู่นะคะเพื่อให้สิ้นข้อสงสัยสรุปแล้วคนที่สั่งยางูเนี่ยคือหมายเลข2ค่ะนางสาวทิเหงียนเฟืองลานที่เป็นนายหน้า
อืม อืม ซึ่งตำรวจเชื่อว่าไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่น่าเกี่ยวเพราะ
ไม่ไอคือยางูไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเพราะสรรพคุณมันคือหมายเลข7เนี่ยค่ะกระปุกมันจะเป็นสีชมพู
อืม
และโลโก้มีรูปงูสรรพคุณคือบำรุงโลหิตช่วยให้ประจำเดือนมาเป็นปกติแล้วเขาก็บ่งบอกวิธีการใช้ว่าให้รับประทานครั้งละ
อืมอืมอืม
2-3 เม็ดวันละ 2 ครั้งหลังอาหาร
อืม
ซึ่งที่ไปเชื่อว่ามันเป็นยาขับพิษแล้วกะจะกินเพื่อขับพิษไซยาไนด์เนี่ยอันนี้ไม่น่าจะใช่ตำรวจบอก
สุดท้าย พบจดหมาย
อยู่ในโทรศัพท์เป็นลักษณะของการเขียนเชอรีนค่ะโทรศัพท์ของเชอรีน
ชาลีนอีกไหม ชาลีนอีกคนเดียวกันนี่แหละ
ค่ะโทรศัพท์เชอรีน
ชาลีนนี่คือคนที่ตอนที่พนักงานโรงแรมเข้าไปบอกจะขอชงชาให้เธอบอกไม่ต้อง
เดี๋ยวเธอทำเอง
แล้วเครียด ดูไม่ยิ้ม
ไม่ยิ้มเลยทักว่าใส่ชุดสวยก็ไม่ยิ้ม
ชาลีนคือคนที่เป็นต้นเรื่องของการชวนมาลงทุน
ใช่
แล้วเกิดปัญหา
ค่ะ
ชาลีนคือคนที่ไม่อาจจะขอชงชาเอง แล้วยังเป็น คนที่พบเกล็ดคล้าย
อยู่ในกระเป๋าเดินทาง
สันนิษฐานว่าจะเป็นไซยาไนด์ในกระเป๋าเดินทางใส่ในซองอยู่
ค่ะ
และสุดท้ายจดหมายอีกเหรอ
ในโทรศัพท์ของเชอรีนะคะมันมีรูปถ่ายซึ่งเขียนเป็นภาษาจีนแต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นลายมือของเธอเองหรือเธอไปถ่ายมาจากที่อื่นนะคะแต่ข้อความเนี่ยถ้าใจความก็คือแปลประมาณว่าอยากให้มีเงินมีทองอยู่กับฉันเยอะๆยิ่งมีเงินฉันยิ่งมีพลังแข็งแกร่งเงินก็จะมากตามไปด้วยความรักคือพลังงานที่ยิ่งใหญ่ฉันถือคตินี้กับตัวฉันครอบครัวคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉันจักรวาลมอบเงินให้ฉัน
ครับ อืม อืม อืม
คือถ้าดูจากเนื้อหาในจดหมาย
น้องไบร์ทอ่านได้เหรอ
เขามีคนแปลมาแล้ว
อ๋อโทษ
<laughs> มีคนแปลมาแล้วค่ะ
เออ ฮะ
เขาบอกเนื้อหาในจดหมายดูแล้วมันเหมือนเป็นเรื่องความเชื่ออะไรบางอย่างอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งทางหนี้สิน
อืม
แต่ว่าก็ตำรวจน่าจะตัดประเด็นนี้ออกไป เห็นบอกตามรายงานจากชุดสืบสวนนะคะ
อ่ะ อืมอ่ะ เดี๋ยว จะปิดคดีได้สมบูรณ์ไหม